เจ็บจนเจียนตาย อยากจะคัดค้านนิรโทษกรรมนะครับวอนพี่เสกช่วยแต่งเพลงหน่อยดิ นะพี่เสกมาช่วยแต่งเพลงคัดค้านนิรโทษกรรมหน่อยแล้ว นะครับเออนะไปแต่งเพลงไอ้ก้าวให้ไกลกว่าเดิมเนี่ยนะมาแต่งเพลงหน่อยคัดค้านนิรโทษกรรมให้หนักก้าวไกลกว่าเดิมเนี่ย เออเนี่ยตอนนี้ประชาชนเริ่มมีกระแสคัดค้านแล้วทักไทยภักดีเริ่มคัดค้านแล้ว นะเพราะว่าอันนี้หนักกว่านี้หนักกว่านิรโทษกรรมสุดซอยอีกนะ นิรโทษกรรมสุดซอยนี่โอ้โห ยังว่าหนักแล้วนะเจอ พระราชทานอภัยโทษนี้เข้าไปนี่ดอกนี้เข้าไปนี่โอ้โหหนักกว่าเลย ติดคุก คืนเดียวมันยังไม่ถึงข้ามคืนเข้าโรงพยาบาล เออ นะฮะ ประชาชนรับไม่ได้ครับรับไม่ไหวจริงๆตอนนี้ก็มีการ เอกสารไปถึงสำนักเลขาธิการ อะไรนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอโปรดเกล้า เศรษฐาปุ๊บเซ็นปั๊บ <laughs> นะฮะตามสูตรตามสเต็ปเลย นะ เออ ประชาชนก็บอกโอ้โหรับไม่ได้จริงๆงานนี้มีหลายกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้ว นะครับโอมบปสก็ไปจัดการฟ้องผบ.เรือนจำแล้ว หนึ่งห้าเจ็ด งานนี้ก็คงจะได้ ไม่รู้ว่าใครจะได้เข้าคุกแทนไอ้แมวหรือเปล่า นะคงจะต้องมีคนเข้าคุกแทนไอ้แมวแหละงานนี้ เออพาคนรอบข้างเดือดร้อนกันไปหมด นะครับ อืม นะ วอนพี่เสกหน่อยครับวอนพี่เสกหน่อยแต่งเพลงหน่อยนะ เออกลับมาติดคุกคืนเดียวแล้วเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย เออ เป็นโรคอะไร นะทำไมไม่นอนคุกเออ เออ เออแต่ว่าพี่เสกแกก็ แสดงความยินดีกับ ทักษิณด้วยนี่บอกยินดีด้วยได้กลับมา <laughs> แกก็แกก็เอาหมดนะ อะไรเป็นกระแสแกเอาหมดแหละ นะครับ อืม เออก็ไม่รู้จะคัดค้านได้สักเท่าไหร่นะอืมเพราะว่านะครับก็คงจะไม่สามารถต้านทานกระแส ขุมทรัพย์กำลังเงินของเขาได้เพราะว่าเขาเงินเยอะ นะกระแสปองดองด้วย นะครับถ้าเขาคิดว่าเขา ไอ้เนี่ยนะ ไม่ไม่ ไม่ได้ติดคุกเนี่ยถ้าเขาคงไม่กลับมาหรอก เขาก็คงมั่นใจแล้วว่าเขาคงจะไม่ได้ติดคุกอ่ะไม่งั้นเขาคงไม่กลับมา แต่ก็คงคัดค้านได้เท่านี้เท่านี้แหละนะครับก็ไม่รู้ว่าจะคัดค้านได้สักเท่าไหร่ ใช่ไหม ไม่รู้จะคัดค้านสำเร็จหรือเปล่า เพราะประเทศไทยเรานะครับโอ้โห ก็อย่างว่านะอืม อะไรมันก็เงินหมดอะนะอืม เออก็ต้องทำใจแหละครับทำใจเพราะว่า อ่าเป็นเป็นเทวดา <laughs> ทักษิณเป็นเทวดานะครับมีพลังวิเศษ นะฮะ เออ รักษาในเรือนจำก็ได้นะก็ไม่รู้ว่า หมอเจอหมอเทวดาเข้าไป <laughs> ต้องให้หมอเทวดาไปรักษาเทวดาเท่านั้น นะครับ เออหมอเทวดาก็หมอ หมอแบบว่าหมอปลาอะไรเงี้ยไปรักษา <laughs> หรือไม่ก็ไปรักษาโรงโรงพยาบาลหมอเหรียญทองอ่ะนะ ให้หมอเหรียญทองรักษาหน่อย เออให้หมอวรงค์ก็ได้หมอวรงค์ไปรักษาหน่อย นะครับ พ่อเทวดาเทวดานะ เออ คัดค้านยังไงก็คัดค้านไม่ได้หรอกนะเขาเป็นเทวดา นะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ